รู้รักภาษาไทย
ตอนแทรก
ก้าวแต้มจะแทรกไปไหนกันเนี่ย
จริงๆด้วย เดินดีๆสิก้าวแต้ม
แทรกคืออะไรเหรอ
ก็ที่เธอทำอยู่นี่ไง แทรกคือมีช่องอยู่นิดเดียวก็พยายามเบียดเสียดหรือสอดเข้าไป อย่างที่เธอเบียดฉันกับวิเชียรมาศเข้าประตูนี่เขาเรียกว่าแทรกตัว
นอกจากแทรกตัวแล้วยังมีคำอื่นๆด้วย อย่างแทรกซ้อน คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมีสิ่งอื่นซ้อนเข้ามา โดยที่สิ่งเดิมยังคงอยู่ เช่น ป่วยเป็นโรคอยู่แล้ว เกิดโรคอื่นขึ้นมาอีก ก็เรียกว่าเป็นโรคแทรกซ้อน
ถ้าคนเขากำลังพูดกันอยู่ แล้วมีอีกคนพูดเข้ามา โดยที่ยังไม่ได้ถาม ก็เรียกว่าพูดแทรก
เราไม่ควรพูดแทรกเวลาที่คนอื่นพูดอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
แทรกหมายความว่าเข้าไปอยู่ระหว่างสิ่งอื่น เช่น แทรกตัว แทรกซ้อน พูดแทรก
แล้วพบกันใหม่นะคะ รู้รักภาษาไทย